น่ะ
ใช่
เลือกลงทุนกับสิ่งที่มันมีมูลค่าเพิ่ม
โห
โอ้แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะไอ้พวกโฉนด
ก็ต้องเป็นของญาติไม่รู้ญาติจะเป็นฝั่งญาติเป็นน้องเป็นลูกไม่มีอยู่แล้ว
ตกเป็นของทายาทต่อ
ค่ะ
แต่ว่าต้องตามตัวไอ้คนก่อเหตุฆ่าลุงแกให้เจอก่อนฮะ
อำมหิตจริงๆ
โหดจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ยุคนี้สมัยนี้วงหนึ่งด้วยอย่าได้คิดว่ารอดนะตรง
โอ้ยว่าทำตกยังเดินข้ามกันเลย
นี่ไงก็เลย
ไม่ใส่เลย
ถูกต้องดีปลอดภัย
ไม่ใส่เพราะว่าไม่ใช่ว่ามีแล้วไม่ใส่
ไม่ใช่นะ
ไม่มี
ไม่มีจริงๆโอ้นะคุณผู้ชมนะใครที่ชอบก็อาจจะต้องดูเป็นวาระพิเศษแล้วก็ปลอดภัยหน่อยนะคะ
อันนี้อนาถกว่า ครับ
อันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงด้วยความที่ตอนนี้ทองมันขึ้นไปเยอะมากๆเลยพาไปดูอุบัติเหตุอันเนื่องจากการทำงานกันหน่อยค่ะตามสุภาษิตที่เรามักจะได้ยินเลยนะคะว่าหมองูยังตายเพราะงูเลยสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามที่ทำอาชีพของตัวเองมันก็มีความเสี่ยงในรูปแบบที่เราจำเป็นต้องเจอครั้งนี้เกิดขึ้นกับเซียนผึ้งค่ะตีผึ้งมาแล้วเป็นร้อยเป็นพันรังแต่ว่ามาจบชีวิตกับรังผึ้งเช่นกัน
ครับ
ได้สองเสียงนี่ได้เสียงดู
เพิ่นอายุเท่าไหร่แม่ สามที่
ลำแท่งตรงๆขึ้นไปเลยอ่ะ
มันเป็นลักษณะของต้นยางนาอยู่แล้วอ่ะคือเป็นต้นสูงชะลูดมันไม่ได้มีกิ่งข้างๆอะครับเพราะว่าพอมันเป็นต้นไม้ใหญ่อ่ะพวกกิ่งมันก็อยู่บนยอดหมดเลย
เพราะฉะนั้นคือนอกเหนือจากเขาจะเป็นเซียนในการตีผึ้งเขาน่าจะต้องขึ้นต้นไม้มาหลายต้นแล้วด้วยเพราะส่วนใหญ่รังผึ้งก็จะอยู่บนต้นไม้ทั้งนั้นแต่ต้นนี้มัน
ใช่ สูงเกิน
สูงมากจริงแล้วก็ไม่มีตรงไหนให้หยิบให้จับเลยค่ะ
ครับไปดูอุบัติเหตุในพื้นที่ฉะเชิงเทรากันหน่อยนะครับคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้เพิ่งจะไปส่งแฟนสาวที่เป็นพยาบาลอยู่จังหวัดติดกันคือชลบุรีครับแล้วก็กลับจากส่งแฟนสาวแต่กลับไม่ถึงบ้านเพราะว่ารถนั้นไปเสียหลักชน barrier แล้วชนหลายต่อมากฮะชน barrier เสร็จปุ๊บกระเด้งไปชนกับเสาไฟหลังจากนั้นร่างก็กระเด็นไปกระแทกพื้นหัวเนี่ยน่าจะกระแทกอย่างรุนแรงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตเลยครับ สภาพศพคือนอนตายอยู่กลางถนนแบบนี้เลยนะครับทราบชื่อก็คือนฤเทพอายุ 23 ปีเท่านั้นเองใส่หมวกกันน็อกนะแต่ว่าเสียชีวิตคาหมวกเลยใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดมีบาดแผลขนาดใหญ่บริเวณขมับฝั่งขวา ที่โรงพยาบาลชลบุรีแต่มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเลี่ยงเมืองบางพระในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะคุณผู้ชมงานนี้ต้องบอกเลยว่ารัฐบาลจัดให้ค่ะกับ ODOS Summer Camp ค่ายระยะสั้นสุดปังในการบินไปเรียนฟรีต่อต่างประเทศพร้อมกับลุยบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกเลยค่ะ หูยน่าไปอ่ะ
เนอะอืม
โครงการนี้น้องๆเยาวชนที่ดูอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่เอาไปบอกกับเด็กๆก็ได้ค่ะรัฐบาลเขาจัดหนักจัดเต็มกับโครงการ ODOS Summer Camp ค่ายแห่งโอกาสภาคฤดูร้อนสุดเจ๋งที่จะพาน้องๆเยาวชนไปเปิดโลกกว้างเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตในสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างประเทศแถมยังได้ไปสัมผัสเทคโนโลยีดิจิทัลสุดล้ำจากบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกทุนฟรีงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้คืนด้วยโครงการนี้ต่อยอดมาจากนโยบายดีๆของรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรที่อยากให้น้องๆได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพเตรียมพร้อมสู่สาขาวิชาแห่งอนาคตเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ ODOS Summer Camp คือหลักสูตรระยะสั้น 5-6 สัปดาห์นะคะที่จะพาน้องๆตัวแทนจากทุกอำเภอทุกเขตรวมแล้ว 928 ทุนจาก 878 อำเภอและ 50 เขตในกรุงเทพมหานครบินลัดฟ้าไปเรียนรู้การใช้ชีวิตแล้วก็ไปดูไปเปิดโลกกว้างในต่างแดนช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2568 นี้อุ้ย เขารับเราไหมอ่ะ
เกินมากแล้วฮะ
อ๋อพี่กิ้งอายุเกินเหรอคะเอางั้นดูเงื่อนไขหน่อยค่ะใครกันบ้างที่มีสิทธิ์เข้าสมัครในโครงการนี้น้องๆสัญชาติไทยอายุไม่เกิน19
อืม
ปี
อุ๊ย
ไม่ต้องย้ำ
เหรอ
<laughs> เกินแบบมีลูกมาเรียนให้เลยนะคะอายุไม่เกิน19นะคุณผู้ชมขอเป็นน้องๆเยาวชนเท่านั้นมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยค่ะน้องกำลังเรียนอยู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับครับ
อืม
อาชีวะปวช ปวส ปี1หรือว่ามหาวิทยาลัยปี1ก็ได้เพราะว่าเด็กโตหน่อยเขาจะพอช่วยเหลือตัวเองได้เวลาไปต่างประเทศนะคะเกรดเฉลี่ย2เทอมสุดท้ายขอ
อืม ฮะ
2.5 ขึ้นไปค่ะแหมไหวอยู่แล้ว
อืม
2.5 ขึ้นไปนะคะแล้วก็เกรดเฉลี่ยภาษาอังกฤษ2เทอมล่าสุดโหพี่ต้นต่อให้อายุเราถึงข้อนี้เราอาจจะไม่รอด2เทอมล่าสุด
ทำไมนะ
3.0 ขึ้นไป
ขอบาย
อืม <chuckles>
<laughs> ให้เพื่อนไปแทนเลย
ไปเถอะ
อย่าลืมนะคุณผู้ชมอายุไม่เกิน 19 เป็นคนไทยม.ปลายอาชีวะปวช ปวส ปี 1 หรือว่ามหาวิทยาลัยปี 1 ก็ได้2เทอมสุดท้าย 2.5 ขึ้นเกรดเฉลี่ยภาษาอังกฤษ2เทอมสุดท้าย 3.0 ขึ้นไปนะคะอันนี้คือเงื่อนไขคุณสมบัติค่ะ
อืม
จะได้ไปไหนบ้างโอ้โหพี่บอลน่าไปทั้งนั้นเลยอ่ะ
ที่ไหนบ้างฮะ
4 ทวีป 10 ประเทศ
โอ้โฮ
สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรสวีเดนฟินแลนด์เอสโตเนียออสเตรเลียจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็สิงคโปร์ค่ะจะได้เรียนรู้จากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก
อืม
ยกตัวอย่างเช่น University of Washington
อืม
อเมริกา
ใช่เลยที่อเมริกาค่ะ หรือว่าจะเป็น University of Tokyo
ครับ
อยู่โตเกียวน่ะ
โอ้โฮ
มี University of Essex ด้วย
เออ
มี Aalto University ค่ะ Macquarie University University of Technology Sydney หรือว่า
ครับ อืม
UTS แล้วที่พีคไปกว่านั้นนะคะ
อืม
น้องๆจะได้เพิ่มพูนความรู้กับเจ้าของเทคโนโลยีระดับโลก
โอ้โฮ
โห
อยากย้อนอายุเลยอะ
โอ้โห ไม่น่าทันละ
<chuckles> ไม่ทันแล้ว
ผลิตลูกมาก็ไม่ทันด้วยคุณผู้ชม
อืม
สมัครเลยค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันที่คุณพ่อคุณแม่น่าจะมี เด็กๆบางคนก็มีทางรัฐ
อืม
อ๋อเหรอ
ที่ทางรัฐนี่
ง่ายๆ
อา
ไงขึ้นหน้าจอ
ดิ
มีอยู่แล้ว
มีพี่กิงก็มีแอปเนี้ย
แอปที่น้องใช้ลงทะเบียนต่างๆ
โอ
ทางรัฐสมัครได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึง
เออ
16 มิถุนายนนี้เท่านั้น เท่ากับว่าวันนี้วันที่
ครับ
5 ให้เวลาอีกประมาณ 2 อาทิตย์
เออ อีก 10 กว่าวัน
อืม
อีก 10 กว่าวันนะคุณผู้ชมถึง
นะ
16 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูเต็มๆได้ที่เว็บไซต์ odos.thaigovernment.go.th นะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ Facebook ODOS นะคุณผู้ชมคำนี้เขาอ่าน ODOS
โอดอส
แต่เวลาเป็นเว็บไซต์ต้องพิมพ์
อืม
ODOS แบบนี้นะคะ ที่ Facebook ODOS Summer Camp
อืม
โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆจริงๆนะคะ น้องๆรีบสมัครกันเลยเป็นโอกาสที่ดีมาก
ใช
โอ้จริงอ่ยากย้อนเวลากลับไปสมัคร
เนาะ
เออ
แต่เดี๋ยวดูเกรดภาษาอังกฤษตัวเองอีกนิดนึง
<chuckles>
คัดทิ้งเลยไหมล่ะ
โอ้
พักครู่เดียวครับช่วงหน้าก็มีเด็กวัย 18 ที่สามารถสมัครได้เหมือนกันแต่ไม่สามารถสมัครได้แล้วฮะเพราะว่าอยู่ดีๆเจออาแท้ๆข่มเหงรังแกทำร้ายร่างกายไม่เว้นแต่ละวันรอบนี้ถึงขั้นจับหัวโขกพื้นแล้วผลักลงคู
อ้าว โอ้โฮ
อยู่ๆงานนี้พี่กันจอมพลังต้องปรีไปช่วยทันที
อะไรขึ้นทำไมเราต้องลงมือหนักขนาดนั้นเพราะอะไร
ไม่หนักนะครับ
ไม่หนักเลยเอาหัวโขกพื้นนี่ไม่หนักเลย
หลานผมใส่หมวกกันน็อกอยู่
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
มิ่งบารมี มงคล พระชนเฉลิม พรพเดิม เจิมจันทร์ พระพรรษา ราชินีศรีพิวัตรกษัตรา ขวัญประชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่ม
ซุปก๋วยเตี๋ยวรสดีใหม่แบบน้ำแค่เทก็ได้รสชาติกลมกล่อมของซุปสูตรซุปกระดูกหมูเคี่ยวนานหอมยั่วใจซุปใสพร้อมเสิร์ฟใหม่ซุปก๋วยเตี๋ยวรสดีแบบน้ำอร่อยจริง
โอท็อปทันโลก ทันสมัย เศรษฐกิจไทยยั่งยืน เตรียมพบกับมหกรรมโอท็อปกลางปี ที่ยกของดีมาจากทั่วไทย หลากหลายสินค้าชุมชน ทั้งของกิน ของใช้ ของฝาก ครั้งแรกกับการ live streaming ให้ช็อปสะดวกได้จากทั่วโลก พร้อมสนุกไปกับศิลปินชื่อดังทุกวันช็อปสนุกครบทุกสไตล์ในงานเดียว 7-15 มิถุนายน 2568 นี้ ณ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ S26 Gold 3 ใหม่ ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน เพราะอนาคตที่ยิ่งใหญ่ อาจเป็นจริงได้ด้วยตัวเขา ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Gold 3
ซื้อแอร์ไดกินสบายซีรีส์รับ True Money 1,000 บาท สบายกระเป๋า รีบคุ้มถึง 30 มิถุนายนนี้
ถึงเวลา Ready ส่งต่อพลังบวก เพื่อทุกบทบาท ดื่ม Ready พร้อมให้ทุกวันไปสุด Ready ถึง Lady
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า 5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ Lion F Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน F สูตรใหม่ Extra Hygienic
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
ซื้อแอร์ไดกินสบายซีรีส์รับ True Money 1,000 บาท สบายกระเป๋า รีบคุ้มถึง 30 มิถุนายนนี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
กินได้กลิ่น
ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
Cockpit ยกทัพราคาคุ้มช็อปยาง Bridgestone รุ่นไหนๆก็คุ้มตั้งแต่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปช็อปเลยที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
Cockpit ช็อปยาง Bridgestone ประหยัดสูงสุด 5,000 บาท และรุ่นอื่นๆอีกเพียบตั้งแต่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปช็อปเลยที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 2024 จากการการันตี 7 ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรอล
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูก คลอเฟนิรามีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
8:23 นเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ จังหวัดปทุมธานีคดีมือปืนไรเดอร์ทำทีส่งของจะส่งความสยอง
อืม
ไล่ยิงไล่ล่า ไล่ฆ่า ดับไป2รายสุดท้ายแล้วหนีไปตำรวจตามจับกลุ่มตัว นี่คนร้ายนะ
ค่ะ
คนร้ายไรเดอร์ตามจับกลุ่มตัวได้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองครับ
ปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัวถ้ามีใครเอาเรื่องของเขาออกไปพูดให้เสียหายเขาทำงานได้หาเงินได้เขาก็อยากปกป้องไงคะแต่ภาพที่เห็นคือเขาต่อสู้ไหมล่ะ
ครับ
ไม่ทำอะไรเลย
ไง
อืม
คือเด็กเป็นหนุ่มแน่นกว่าเลยนะแต่เด็กฉลาดกว่าและเด็กมีวุฒิภาวะ
ใช่ไง น้องยังคิดได้อ่ะ
ใช
มากก่ว่า
อืม เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุเกือบจะทำเด็กคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นคุณลุงชาวต่างชาติมาอาศัยอยู่บ้านเรานี่แหละขับรถเก๋งแต่ไม่รู้ขับอีท่าไหนรถพุ่งทะลุกำแพงไปเกือบจะทับเด็กที่นั่งเล่นอยู่บนแคร่ครับ
ครับ ครับ
เหมือนแบบเพิ่งจะแกะกล่องออกมาเลยอ่ะ
ใช่
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูบทบาทของพี่กันในความช่วยเหลือครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะพี่กันบอกว่าเห็นคลิปแล้วโอ้ยหนุ่มโดนขนาดนี้โอ้กลัวจะไม่โตต้องรีบเข้าไปช่วยน้องก่อนเลยค่ะ
เห็นหลายเที่ยวแล้วผม